สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายท่านในแวดวงราชการอาจจะคุ้นๆ หรือกำลังให้ความสนใจอยู่เลยค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะสายวิชาการที่อาจจะกำลังมองหาเส้นทางความก้าวหน้า แต่ว่าไม่ได้เป็นหัวหน้างาน
อือฮึ
คำถามคือจะไปถึงระดับชำนาญการพิเศษได้อย่างไร วันนี้เรามีคำตอบจากเอกสารที่เรียกกันติดปากว่าวสองปีห้าแปดค่ะ
ครับ ตัวนี้สำคัญเลยครับ
แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือหนังสือสำนักงานกพที่นรหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดวสองนะคะ ลงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ใช่ครับวสองปี ห้าแปด ตัวจริงเสียงจริง
ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการกำหนดตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญเอ่อเป้าหมายที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือเส้นทางสู่ตำแหน่งชำนาญการพิเศษ
ครับ
สำหรับผู้ปฏิบัติงานนะคะ ย้ำว่าผู้ปฏิบัติงานที่ไม่ได้เป็นหัวหน้างานโดยตรง
ใช่ครับ เพราะว่าเกณฑ์วสองปี ห้าแปด เนี่ยเขาวางกรอบไว้ชัดเจนเลย ทั้งสำหรับหัวหน้างาน แล้วก็สำหรับผู้ปฏิบัติงานที่มีประสบการณ์สูงๆ ซึ่งกลุ่มหลังนี่แหละครับ ที่เราจะมาดูกันว่าต้องมีงานแบบไหน ลักษณะยังไง ถึงจะเข้าเกณฑ์ได้
น่าสนใจมากค่ะ เพราะบางทีเรานึกว่าต้องเป็นหัวหน้าอย่างเดียวถึงจะโตได้ แล้วสำหรับคนที่ไม่ใช่หัวหน้าล่ะคะ เป็นเหมือนเอ่อผู้เชี่ยวชาญมือทำงานหลักของหน่วยงานวสองปีห้าแปดเขาเปิดทางให้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับกลุ่มผู้ปฏิบัติงาน หรือที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น specialist ในสายงานนั้นๆนะครับ เกณฑ์ในข้อ สองจุดสอง เนี่ยเขียนไว้ชัดเลย ว่าต้องเป็นตำแหน่งที่ใช้ความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ แล้วก็ความเชี่ยวชาญในงานวิชาการ ต้องสูงมากเป็นพิเศษ
โห สูงมากเป็นพิเศษ
ใช่ครับ และต้องตัดสินใจหรือแก้ปัญหาทางวิชาการที่ยากมากเป็นพิเศษ หรือมีความซับซ้อนสูงมาก
ฟังดูแล้ว เอ่อ ไม่ใช่แค่ทำงานเก่งตามปกตินะคะเนี่ย
ๆ ไม่ใช่เลยครับ
มันต้องแบบยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลย งานต้องซับซ้อน ท้าทายขึ้นเยอะ แล้วคำว่ายากมากเป็นพิเศษ หรือซับซ้อนสูงเนี่ย พอจะขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันหน้าตาประมาณไหน
ได้ครับ คือมันต้องก้าวข้ามงานประจำหรืองานรูทีนเดิมๆไปเลย
ค่ะ
ต้องเป็นการศึกษา ค้นคว้า วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อสร้างหรือพัฒนาระบบ รูปแบบ วิธีการ หรือแม้กระทั่งมาตรฐานใหม่ๆขึ้นมา
อ๋อ คือต้องสร้างสิ่งใหม่
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นงานวิจัยและพัฒนาเฉพาะทางที่ต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากๆ หรือสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่มีคุณค่าเทียบเท่างานวิจัยได้เลย จุดสำคัญคือมันไม่ใช่แค่ทำตามกรอบเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ต้องไปสร้างกรอบใหม่ หรือแก้ปัญหาที่มันเออซับซ้อนมากๆ จนไม่มีแนวทางสำเร็จรูปไว้ทำตามนะครับ
โห ฟังแล้วท้าทายจริงค่ะ ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องเป็นผู้สร้างเลย สร้างมาตรฐานใหม่หรือองค์ความรู้ใหม่
ถูกต้องครับ
แล้วมีตัวอย่างสายงานไหมคะที่วสองเขาบอกว่าเออแบบนี้แหละ ชัดเจนเข้าข่ายเลย
มีระบุไว้ครับ ถ้าเป็นสายงานที่ ลักษณะงานมันเอื้อมากๆอยู่แล้ว เช่น คุณหมอ ทันตแพทย์ สัตวแพทย์ หรือเป็นนักวิชาการสายวิทย์ สายเทคโนโลยีที่ทำงานวิจัยและพัฒนาโดยตรง กลุ่มนี้เนี่ยกำหนดตำแหน่งชำนาญการพิเศษสำหรับผู้ปฏิบัติงานได้เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วถ้าเป็นนักวิชาการสายสังคมสายอื่น ๆ ทั่วไปล่ะคะ อย่างเช่น นักวิเคราะห์นโยบายและแผน หรือนักทรัพยากรบุคคล มีโอกาสไหมคะ
มีครับ มีโอกาส แต่เงื่อนไขก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง คือในข้อ สองจุดสองจุดสี่ กับ สองจุดสองจุดห้า เนี่ยเขาก็เปิดช่องไว้อยู่ แต่ว่านอกจากลักษณะงานต้องเข้าเกณฑ์ที่ว่ามาตะกี้นี้ คือต้องศึกษาค้นคว้าพัฒนาใช้ความเชี่ยวชาญสูงมากเนี่ย ยังต้องดูเรื่องปริมาณงานในหน่วยงานนั้นๆด้วย ว่ามันสูงมากจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ ต้องดูปริมาณงานประกอบด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มักจะกำหนดตำแหน่งชำนาญการพิเศษในฐานะผู้ปฏิบัติงานได้แบบจำกัดมากๆ เช่นอาจจะกลุ่มงานละตำแหน่งหรือ สองตำแหน่งประมาณนั้นครับ
ฟังดูเหมือนกพเขาอยากจะผลักดันให้เกิดผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ ในระบบราชการนะคะ ไม่ใช่แค่ให้ตำแหน่งไปตามเอ่อตามอายุงานหรือตามขั้น
ใช่เลยครับ มองแบบนั้นได้เลย
แปลว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีคุณภาพ มีความซับซ้อนสูงจริง ๆ ตามที่เกณฑ์กำหนด
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และมีอีกจุดที่สำคัญมากๆ มากๆเลย ที่หลายคนอาจจะเผลอมองข้ามไป
ค่ะ คืออะไรคะ
คือการต้องผ่านการประเมินค่างานของตำแหน่งนั้นๆ ตามหลักเกณฑ์ที่กพกำหนดในเอกสารแนบ ห้า ด้วยครับ
อ๋อ เอกสารแนบห้า
ใช่ครับ ไอ้เจ้าเอกสารแนบ ห้า นี่แหละ เปรียบเสมือนไม้บรรทัดสุดท้ายเลย ที่จะใช้วัดว่าลักษณะงาน ความรับผิดชอบ ผลกระทบของงานที่เราทำเนี่ย มันหนัก มันซับซ้อนพอที่จะเป็นระดับชำนาญการพิเศษจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ดูว่าครองตำแหน่งมากี่ปี หรือชื่อตำแหน่งสวยหรูเท่านั้น
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือสำหรับข้าราชการสายวิชาการที่อยากจะไปถึงชำนาญการพิเศษ ในฐานะผู้ปฏิบัติงานตามเกณฑ์วสองปี ห้าแปด เนี่ย จะทำงานตามหน้าที่ไปเรื่อย ๆ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยครับ
ต้องมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นจริง ๆ แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่าทำงานที่ซับซ้อน ท้าทาย สร้างผลกระทบ หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ ๆ ได้อย่างชัดเจนด้วย
ถูกต้องที่สุดครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องไปทำความเข้าใจเกณฑ์การประเมินในเอกสารแนบ ห้า ให้ถ่องแท้เลย เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวถูก สร้างผลงานให้มันสอดคล้องกัน แสดงให้เห็นพัฒนาการความเชี่ยวชาญที่เพิ่มขึ้น แบบมีหลักฐาน มีรูปธรรมจับต้องได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ผลงานความซับซ้อนของงานเราจะถูกเอาไปเทียบกับไม้บรรทัดอันนั้นแหละครับ การมีหลักฐานเชิงประจักษ์นี่สำคัญสุด
ค่ะ การประเมินตามเกณฑ์ปัจจุบันก็ดูจะเน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้มากขึ้นจริง ๆ นะคะ
ๆ ครับผม
ซึ่งมันก็ทำให้น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วในอนาคตล่ะ เมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ หรือความต้องการของสังคมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ การทำงานภาครัฐก็ต้องปรับตัว แล้วนิยามของงานที่ต้องใช้ทักษะสูง หรือความเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปไหม
อืม น่าคิดครับ
เปลี่ยนไปในทิศทางไหน ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ